ไบร์ทคู่จิ้นนนกุลเปิดใจเคลียร์ดราม่าคู่จิ้นไม่สำเรื่องแอฟ ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักต่างวัย นนกุลชานนท์กับนางเอกสาวรุ่นพี่แอฟ ทักษอรกำลังเป็นที่ถูกจับตามองอย่างหนักทำให้เมื่อเร็วๆนี้ที่เจ้าตัวได้มาออกงานกับคู่จิ้น ไบร์ทรพีพงษ์เหล่าสื่อมวลชนจึงขอสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ซึ่งก็ทำเอานนกุลตกใจ ถึงขั้นยกมือไหว้ขอโทษพร้อมกับบอกว่าเรื่องส่วนตัวขอละไว้ก่อนจนบรรดาสื่อถึงกับช็อต feel ไปตามตามกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นนกุลก็ได้ฉายเดี่ยวออกมาขอโทษเรื่องเกิดขึ้นด้วยตัวเองแต่ก็ทำเอาแฟนๆอดห่วงความรู้สึกของหนุ่มไบร์ทไม่แพ้กันล่าสุดไบร์ทเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังว่า เห็นข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นตนเข้าใจการทำงานของทุกฝ่ายอยากบอกทุกคนว่าผมโอเคมากๆไม่ได้เสียความรู้สึกอะไรเลยหลังเป็นข่าวไม่ได้คุยกับนนท์เรื่องนี้เพราะต่างฝ่ายต่างยุ่ง ถ้าเจอเราเลือกคุยเรื่องให้พลังบวกกันมากกว่า มั่นใจนกุลเปิดตัวความรักไม่มีผลกับการทำงานคู่ในอนาคตยังคงเป็นเพื่อนที่สนิทใจกันเหมือนเดิม วอนแฟนคลับเข้าใจส่วนตัวเข้าใจดีกับทุกกระแสที่เกิดขึ้นและก็ไม่อยากให้มีเรื่องดราม่า คอมเมนต์ติงกันได้แต่เบาหน่อยก็ดี